สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน มื้อนี้มาพบพ้อกับน้องจอยอยู่ช่องน้องจอยสาวลาวพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สี่เนาะ วันที่สี่ เดือนเดือนสามปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะพบพ้อกับน้องจอยคือเก่า แต่มามื้อนี้น้องจอยก็มีเรื่องดีๆ ที่จะมาเว้าสู่ฟังเนาะ ก็คือถ้าเฮามาอยู่บ่อนนี้ก็คือจะอยู่ตรงนี้แหละ เนื่องจากเมื่อวานนี้น้องจอยก็ได้ปล่อยคลิปลงเนาะ และก็มื้อนี้น้องจอยก็จะมาเว้าเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ คือเก่าเพราะว่า ช่วงนี้ก็คือว่าแหละเนาะเราก็ต้องแบ่งมีการแบ่งเวลาแหน่หั้นนะ ถ้าแบบน้องจอยตอบคอมเมนต์ช้ากะพี่น้องก็อย่าน้อยใจเนาะ เพราะว่า เมื่อยจากการเรียนน้องจอยมา น้องจอยก็พักผ่อนนำ น้องจอยก็จะแบ่งเป็นเวลาช่วงเวลาที่อัปอัปคลิปลง ช่วงเวลาที่ตอบคอมเมนต์เนาะ และก็หลายๆช่วงช่วงพักผ่อนแหน่เนาะก็มีช่วงนั้นช่วงนี้หั้นนะ ถ้าน้องจอยตอบคอมเมนต์ช้ากะบ่ถือโทษกันเนาะพี่น้องก็ขออภัยนำหลายๆเนาะ แต่น้องจอยก็สิพยายามตอบคอมเมนต์ให้ไวที่สุดเนาะ เท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อให้มันดีที่สุดเนาะ เพราะว่าพ่อพี่แม่พี่น้องทุกๆคนก็ตั้งใจมาให้กำลังใจกำลังใจน้องจอยทั้งนั้นแหละเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังมื้อนี้ก็น้องจอยจะมา เว้าเรื่องเกี่ยวกับราคาที่ดินอยู่ในลาวและก็เกี่ยวกับ หลายๆปัญหาที่เป็นที่ดินอยู่ในลาวเนาะ ถึงแม้นว่าก่อนคลิปนั้นน้องจอยเคยปล่อยคลิปออกไปแล้วเนาะเกี่ยวกับที่ดินนี่แหละพี่น้อง แต่มันก็มีท่านผู้ชมหรือว่าพ่อแม่พี่น้องหลาย ๆ คนเนาะตำหนิก็คือติเตียนและมาคลิปนี้น้องจอยสิมาปรับปรุงเอามาให้มันดีกว่าเก่าเนาะ เพราะว่าคลิปก่อนนั้นน้องจอยอาจจะบ่ได้เว้าเรื่องรายละเอียดเนาะอาจหรือว่า อาจจะเป็นนำหาข้อมูลบ่ครบแล้วก็อาจจะเป็นนำเรื่องรายละเอียดบ่ได้นะพี่น้อง และมามื้อนี้ก็เฮาก็เลยจะมาเว้าเรื่องที่ดินแล้วก็ปัญหาที่ดินในลาวเรื่องอาจจะเป็นเรื่องที่คนไทยสามารถซื้อดินหรือว่าอิหยังต่างๆเนาะพี่น้องเฮาก็ต้องไปรับชมพร้อมๆกันเนาะ เพราะว่าน้องจอยก็สิมาเว้าให้ฟังเลย เพราะว่าคลิปก่อนนั้นที่น้องจอยปล่อยออกไปแล้วมันก็แบบมีข้อผิดพลาดหลายๆอย่างเนาะพี่น้องเนาะอาจจะเป็นทางคลิปแรกเนาะหรือว่าอาจจะเป็นคลิปแรกที่เว้า เพราะว่า ตัวจริงก็บ่มีประสบการณ์ในการซื้อดินแน่แต่มื้อนี้น้องจอยได้ไปซอกหาข้อมูลแล้วก็ความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องได้ และมื้อนี้เราก็เลยสิมาเว้าสู่ฟังเนาะเพื่อเป็นความรู้นำกัน เราอาจจะมาเว้าเรื่องที่ดินเนาะพี่น้องเอาปัญหา ปัญหาที่ดินที่เกี่ยวกับคนไทยก่อนเนาะ ก็คือเพิ่นก็ว่าอยากรู้เนาะน้องจอยก็เลยจะมาแนะนำเนาะก็คือดังที่รู้กันแล้วว่าว่าคนไทยหรือว่าคนต่างประเทศหรือว่าหลาย ๆ ประเทศนี่จะบ่สามารถซื้อดินอยู่ใน ประเทศลาวได้เนาะพี่น้องสำหรับปัญหาที่หนึ่งเนาะนอกจากว่าจะมีการสัมปทานหรือว่า การสัมปทานแหละพี่น้องหลักๆเนาะหรือว่าอาจจะเป็นมาแต่งงานกับคนลาวเองและก็อาจจะสามารถซื้อที่ดินได้โดยออกซื้อที่ดินนั้นอาจจะออกเป็นนามชื่อสามีภรรยาหรือว่าลูกเนาะก็ได้แต่จะบ่สามารถซื้อดินเป็นชื่อของตัวเองได้นอกจากการสัมปทานเป็นบริษัทบ่นิติบุคคลอิหยังต่างๆอาจจะสามารถได้เนาะเพราะว่าเวลาเรามาสัมปทานมันก็จะแบบต่างจากซื้อเนาะเราจะเฮ็ดการเช่าการสัมปทานระยะจักปีจักกี่ปีเพิ่นจะกำหนดไปตามนั้นเนาะพี่น้องแต่ก็สิบ่สามารถซื้อได้ <laughs> บ่สามารถซื้อได้เด้อซื้อได้แต่ต้องออกชื่อที่แบบกรณีอาจจะมีพี่น้องอยู่ลาวเนาะก็คืออาจจะออกชื่อพี่น้องนั่นเนาะเพื่อให้เพิ่นได้เสียภาษีอากรหรือว่าอิหยังต่างๆที่เมื่อเวลามีปัญหาเกี่ยวกับที่ดินตอนนั้นเนาะเพราะว่าถ้าการเช่าสัมปทานก็คือผู้เกี่ยวนั่นแหละได้รับผิดชอบเนาะถ้ามีเรื่องต่างๆหรือปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับที่ดินแล้วก็เรื่องอื่นๆเนาะที่มันเกิดจากปัญหานั้นถ้าแม่นมาซื้อก็ต้องได้ออกชื่อญาติพี่น้องที่เป็นคนที่มีสัญชาติลาวโดยตรงอาจจะมาแต่งดองแล้วมีสามีหรือว่ามีภรรยามีลูกมีเต้าอาจจะใส่ชื่อนี้ได้เนาะสำหรับคนต่างประเทศที่จะเข้ามาซื้อดินในประเทศลาวนี่เราแนะนำไว้เลยเนาะสองก็คือบัดนี้มาเข้าเรื่องราคาที่ดินเนาะเรื่องราคาที่ดินนี่หลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วเนาะน้องจอยเองก็ก็พอรู้เนาะก็คือราคาที่ดินนี่มันแน่นอนอยู่แล้วเนาะพี่น้องก็คือทางนอกเมืองและก็อยู่เขตชนบทราคาที่ดินมันต้องต่างกันแน่นอนแต่มื้อนี้น้องจอยจะมายกให้เห็นเคสเคสเดียวเนาะเคสเดียวเพราะว่านี่ก็ได้ซอกหาจากความรู้มาหั้นนะก็คืออยู่ในเมืองมันก็จะแบ่งออกเด้อพี่น้องถึงแม้ว่ามันจะอยู่ตัวเมืองก็ตามแต่มันอาจจะอยู่เขตชานเมืองถ้าแม่นเว้าก็อาจจะเป็นเขตชนบทคือกันซะเนาะพี่น้องเพราะว่าในตัวเมืองหลวงก็คืออาจจะอยู่ที่น้องจอยอาศัยอยู่นี่อาจจะเป็นตัวนครหลวงเมืองอาจจะเป็นตัวนครหลวงเนาะที่น้องจอยอาศัยอยู่ราคาที่ดินก็อาจจะแพงเนาะเพราะว่าแถวนครหลวงนี้เพิ่นจะขายที่ดินเป็นแมตพี่น้องอาจจะแมตอาจจะราคาประมาณถ้าเป็นเงินกีบก็เท่าใดแพงเติบหั้นแหละเนาะก็สิประมาณ สองแสน หา สามแสน สองแสนกีบเนาะต่อแมตก้อนประมาณถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทพู้นแหละ หนึ่งพัน บาทต่อแมตก้อนเพิ่นจะแทกเป็นตาแมตเป็นตาแมตไปเนาะเพราะว่าเท่าที่เรารู้ก็ราคาดินแถวนครหลวงนี่ก็สิบคูณยี่สิบก็สิบคูณยี่สิบเนาะพี่น้องสิบคูณยี่สิบน้องจอยก็บ่เข้ารู้บ่เข้าใจเนาะว่าสิบคูณยี่สิบแม่นหยังแต่พออาจจะเดาได้ว่าสิบคูณยี่สิบนะมันอาจจะเป็นว่าสิบเมตรคูณยี่สิบเมตรอาจจะเป็นความกว้างและก็ลวงยาวหั้นนะก็คือความกว้างอาจจะประมาณสิบเมตรเนาะและความยาวอาจจะยี่สิบเมตรความกว้างของหน้าดินเนาะต่อหนทางหรือว่าอิหยังต่างๆเนาะหรือว่ามันอาจจะเป็นได้หลายๆอย่างราคาปัจจุบันนี่ก็ระดับสามสิบล้านกีบพี่น้องสามสิบล้านกีบก็ประมาณ หนึ่งแสน บาทเต็มเนาะ ถ้าแม่นเป็นเงินบาทก็สามสิบล้านกีบก็ประมาณ สามแสน บาทโอ้ยประมาณ หนึ่งแสน บาทเต็มเนาะ ส่วน ส่วนมันก็มีหลายๆเคสเนาะพี่น้องอาจจะแบบเพิ่นอาจจะขายไปแบบที่พวกดินจัดสรรเนาะก็คือเพิ่นอาจจะขายเป็นดินจัดสรรก็ได้อาจจะเป็นแบบว่า สิบคูณยี่สิบเนาะสามสิบคูณห้าสิบหรือว่ายี่สิบคูณสี่สิบอีหยังก็แล้วแต่หรือว่าเพิ่นอาจจะขายตามใจก็คือเราสามารถแท็กได้เลยแท็กได้ว่ามันเป็นนั้นเป็นนี้ก็คือเราเราต้องการส่ำใดนะเราต้องการเพียงใดเราก็สามารถแท็กเอาได้เลยแหละราคานั้นมันก็จะเปลี่ยนไปตามเนาะแต่เท่าที่รู้ๆนี่ก็คือ ถ้าตัวนครหลวงแท้ๆนี่พี่น้องสิบคูณยี่สิบนี่ก็ ต่ำสุดนี่ก็ระดับสามสิบล้านแล้วได้ถ้าสูงสุดก็เกือบเข้าห้าสิบแล้วถ้ามันเป็นตัวเมืองนครหลวงเนาะแม่นเลยพี่น้องตัวเมืองนครหลวงเนาะเศรษฐกิจดีเนาะการค้าขายไหลลื่นแบบนี้ราคาที่ดินก็อาจจะแพงแต่ถ้าว่าอยู่เขตนอกเมืองเนาะหรือว่าอยู่ชานเมืองนี่ราคาที่ดิน ก็อาจจะต่างนะพี่น้องจากสิบคูณยี่สิบราคาสามสิบล้านกีบหรือว่า หนึ่งแสน บาทนี่อาจจะลดลงเหลือประมาณ หกเจ็ดหมื่น บาทเนาะหรือว่า แปดหมื่น บาทหรือว่า เก้าหมื่น บาทหรือว่าเป็นลงมาหลักหมื่นเนาะนี่เฉพาะสิบคูณยี่สิบเลยพี่น้องเฮาบ่ได้เว้าหลายเนาะ แล้วก็เพิ่นอาจจะขายเป็นแมตก็คือปกติอยู่แถวตัวเมืองนครหลวงก็สิประมาณ สองสาม แสนต่อแมตก้อนเนาะอยู่แถวเขตนอกเมืองนี่ก็ อาจจะเป็นไปประมาณอยู่ ประมาณ บ่ฮอดเนาะพี่น้องแต่ประมาณ หนึ่งแสน เนาะ หนึ่งแสน ต่อแมตก้อนก็ได้อาจจะบ่ฮอด สามแสน เนาะสำหรับประมาณนั้น เท่าที่น้องจอยรู้มาเนาะก็คือ แพงพี่น้องดินอยู่ตัวเมืองนครหลวงนี่แพงอ่ะ ก็เท่าแบบที่น้องจอยว่าไปแหละเนาะสิบคูณยี่สิบก็หมายความว่าสิบเมตรคูณยี่สิบเมตรก็ราคาประมาณ หนึ่งแสน บาทแล้วพี่น้องหรือว่าอาจจะเป็นสามสิบเมตรคูณห้าสิบเมตรราคาอาจจะเป็นหลายๆล้านบาทก็อาจจะมีสำหรับตัวนครหลวงเนาะ แต่สำหรับเขตนอกเมืองก็จะลดลดลงไปตามกันอาจจะ ลดลง เป็นที่แบบหลายกว่านครหลวงสมควรเนาะ แต่ นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องถึงมันบ่ละเอียดแนวใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำเนาะ แต่สำหรับบ้านน้องจอยเนาะบ้านน้องจอยขายดินเพิ่นจะบ่ได้ขายเป็นแมตได้เท่าที่น้องจอยรู้เนาะ อาจ อาจจะขายเป็นเฮกตาร์เนาะแต่ก็เป็นแมตนั่นแหละเนาะว่าแล้วก็เพิ่นอาจจะแท็กไปเป็นแมต แท็กไปเป็นแมตแท็กไปเป็นแมตแล้วอะไรอาจจะมาว่าเป็นเฮกตาร์เธอเพิ่นจะเว้าเลยว่าเออ เฮกตาร์เท่านั้นเฮกตาร์เท่านี้ กามือวาน มือซืนนี่เนาะกามีเอื้อยเอื้อยฮักเนาะอยู่ทางบ้านเพิ่นซื้อดินไปก็ประมาณ หลายหมื่นเติบก็คือหลาย ก็เพิ่นจะซื้ออยู่ประมาณสองเฮกตาร์เนาะพี่น้องสองเฮกตาร์นี่ก็หลายเลยเดะ ก็สองเฮกตาร์ก็ เกือบเข้า สามแสนบาทเนาะสองเฮกตาร์สามแสนบาทเลยนี่คือเคสอยู่ทางบ้านน้องจอยเนาะสำหรับราคาดินอยู่ทางบ้านน้องจอยเลยพี่น้องก็อาจจะถูกกว่านครหลวงเนาะเพราะน้องจอยก็บ่ฮู้ว่าหนึ่งเฮกตาร์นั้นมันจักเมตรก้อนเนาะเพราะว่าเฮาก็อยู่นครหลวงเพิ่นจะเว้าเป็นว่าเป็นเมตรเนาะแต่สำหรับบ้านน้องจอยอาจเพิ่นจะเว้าเป็นเฮกตาร์อหย่างประมาณนี้หั้นนะ และก็คืออยู่บ้านน้องจอยคือคือเอื้อยฮักเพิ่นซื้อเนาะพี่น้องสองเฮกตาร์เนาะแต่น้องจอยบ่ฮู้ว่าฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นเฮกตาร์นั้นคืออิหยังเนาะแต่ฝั่งน้องจอยนี่เอิ้นเฮกตาร์เนาะแต่บ่ฮู้ว่าฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นคืออิหยังหั้นนะน้องจอยก็เลยบ่สามารถเว้าได้เนาะการเพิ่นซื้อไปสองเฮกตาร์เนาะพี่น้องก็ สามแสนบาทเต็มๆเลย สามแสนบาทเต็มๆคือบ่ลุยบ่ลื่นเลยเนาะ สองเฮกตาร์ก็ประมาณ สามแสน บาทแสดงว่าดินก็อาจจะยังบ่แพงแฮงนะพี่น้องที่อยู่เขตบ้านน้องจอยเนาะก็คืออาจจะยังบ่แพงแฮงถึงบ่แพงแต่น้องจอยก็บ่มีเงินซื้อคือเก่า <laughs> มันตั้ง สามแสน พี่น้องมันก็บ่แม่นของน้อยเนาะสองเฮกตาร์ก็ สามแสน ก็บ่แม่นของน้อยและก็ อยู่ในตัวเมืองนครหลวงนี่แต่น้องจอยก็บ่สามารถกะได้ดอกว่า เฮกตาร์หนึ่งมันสิราคาเท่าใดเพราะว่าบ่ได้ยินเพิ่นว่าว่าเออขายประกาศแบบขายเป็นเฮกตาร์นะพี่น้องได้ยินแบบที่น้องจอยเว้าหั่นแหละสิบคูณยี่สิบบ่ยี่สิบคูณสี่สิบหรือว่าสามสิบคูณห้าสิบหรือว่าอีหยังคูณหยังต่างๆนะเพิ่นจะไล่เป็นเมตรเนาะ และกาเมตรหนึ่งก็ระดับ หนึ่งพัน บาทต่อเมตรก้อนเนาะพี่น้อง หนึ่งพัน บาทต่อเมตรถ้าหาเอาสองเมตรก็อาจจะเป็น สองพัน บาทเนาะและในนี้น้องจอยบ่บ่บ่สามารถ และในนี้ก็การแทกเมตรเพิ่นจะบ่ได้แทกแบบอันนั้นใดพี่น้องบ่ได้แทกเป็นล่วงเดียวนะเพิ่นจะแทกจนสี่อ้อมนะเพิ่นจะมาไล่ว่ามันสามารถซื้อดินได้อะถ้าเข้าใจบ่ผิดเด้อนี่ นี่ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะน้องจอยก็เก็บมาได้ส่ำนี้อยู่ก็ ถ้าว่าเบิดความสามารถบอกก็บ่เพราะว่านี่ก็เท่าที่เท่าที่ฮู้มาเนาะเพราะว่าเวลาเราไปซอกข้อมูลก็ เว้าซอกอยู่อินเทอร์เน็ตก็พอได้อยู่พี่น้องแต่เวลาน้องจอยอยากถามจริงเนาะถามคนเคยเพิ่นก็สิแบบ บ่ได้บอกละเอียดอะนะและเพิ่นก็บอกน้องจอยมาประมาณนี้แหละเท่าที่เราฮู้นี่แหละเนาะก็คือราคาดินอยู่เวียงนี่ก็แพงสมควรแหละ ก็คือว่าแหละเนาะพี่น้องอยู่ไสก็แพงเนาะดินเนาะถ้าเป็นนครหลวงก็แพงแน่นอนเพราะว่าเป็นตัวใจกลางเมืองเขตชนบทก็ต่างกันไป แต่สำหรับดินที่เขตเป็นภูเป็นผาแม่นบ่สามารถเว้าได้เนาะเพราะว่าน้องจอยบ่มีคนรู้จักเขาก็เลย เอาความจริงมาเว้าบ่ได้หั้นนะว่าเพิ่นขายไปประมาณเท่าใดที่อยู่เขตภูเขตผานะพี่น้องบ่ว่าเพิ่นมีการซื้อขายดินกันบ่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้แหน่เด้อเนาะและก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้น้องจอยนำอย่ากดข้าม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจอยนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพ้อกันกิจกรรมหน้า หรือว่าถ้าผู้ใดอยากรู้เกี่ยวกับหยังก็สามารถคอมเมนต์ลงได้เนาะเพื่อมีโอกาสน้องจอยจะได้ซอกหาข้อมูลนั้นมาให้เนาะเพื่อให้ น้องจอยนี้ได้พัฒนาคลิปและก็ได้ปรับปรุงตนเองเนาะถ้าผู้ใดอยากตำหนิเกี่ยวกับหยังก็สามารถเว้าลงได้เด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ สบายดีพ้อกันคลิปหน้า